ทำสื่อออกมากดดันกรรมการก่อนแล้ว ทดเวลายาวเหยียดเกินสามนาทีก่อนแล้ว เอ็มบัปเป้กลับมาลงสนามก่อนแล้ว พี่ๆก็ยังจะไม่สามารถเอาแชมป์ไปครองได้ บาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดสุดมัน สามประตูต่อสอง หลังเกมเป็นยังไง ก็เป็นแชมป์มาดิ เดี๋ยวไปคุยกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับถ้วยซูเปอร์โกปาเดสปัญญาหรือสเปนิชซูเปอร์คัพนั่นเอง ก็เป็นศึกระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโกโดยนัดนี้นะครับก็จะมาเตะกันที่สนามคิงอับดุลลาสปอร์ตซิตี้ที่ซาอุดิอาระเบีย โดยก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่ก็ต่างมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาตลอดเลยนะครับแต่ติดตรงที่เรอัลมาดริดเนี่ยขาดนักเตะตัวหลักไปพอสมควร วันนี้เรอัลมาดริดเลยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยจะเหมือนไปทาง สี่ สี่ สอง มากกว่านะฮะผู้รักษาประตูเนี่ยใช้เป็นทางกุ๊กตัวเลยครับแผงหลังสี่คนเนี่ยก็จะมีเดอะเบียวรามอสอาเซนซิโอ ชูอาเมนนี่ ฮุยเลฮุยเซนนะครับแล้วก็เจ้าของยามาลกาเลลาที่โดนเผาไปด้านกลางเนี่ยจะมียอดขุนศึกนักเลงตัวใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างกลบาเบเด้จูดคนใต้ใจถึงเย็ดแมมเบดิงแฮมนะครับแล้วก็คามาวิงก้านี่สามประสานด้านหน้าเนี่ยจะมีโรดิโกเดอะบอร์ดกาเซียเดอะฟุกแล้วก็บิ๊กไบบาซิลโซโลโกวินิซิอุสเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจูเนียร์นั่นเองนะฮะก็จากที่เห็นนะครับสิบเอ็ดตัวจริงของมาดริดเนี่ยแผงหลังก็น่าเป็นห่วงจริงๆส่วนทางฝั่งทีมแชมป์ที่ตบเรอัลมาดริดไปนะ <coughs> มันแรงไปเอาใหม่ดีกว่าส่วนทางฝั่งทีมแชมป์ที่เพิ่งเอาชนะเรอัลมาดริดไปอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกเนี่ยใช้เป็นหลวงปู่โจรฟันแทงไม่เข้ากาเซียสาธุสาธุแผงหลังสี่คนเนี่ยก็จะมีบาเด้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับเอลิกกาเซียเปาคูบาซี่แล้วก็กุนเด้ด่านลอยนะครับแดนกลางนี่ก็จะมีเดยองเปรดี้แล้วก็นิวเนนจาเฟมินโลเปสส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสุดยอดมหาเทพกิกาแชราฟินญาพ่อใหญ่เลแล้วก็อีเกเฟลามินเด็กใต้ยามาลนี่เรียกได้ว่าเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับขาดแค่ดานิเอลโมเท่านั้นเองทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของรูปเกมครึ่งแรกกันครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็มาตามสไตล์บุกหนักดันสูงต่อบอลหาพื้นที่เพื่อจบสกอร์นะส่วนทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็ตั้งรับรอสวนครับมี press บ้างแต่ไม่สุดเท่าไหร่ให้ feel เหมือนทีมเล็กเล่นอ่ะอืมประมาณนั้นแหละแล้วก็ให้บาร์เซโลนาเนี่ยครองเกมกันไปนะครับในช่วงสามสิบนาทีแรกแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะบาร์เซโลนาเนี่ยเหมือนมาทำได้ดีตอนหลังจากช่วง cooling break เท่านั้นเองนะครับแล้วก็นาทีที่สามสิบสี่นะบาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสขึ้นนำไปก่อนครับแต่ราฟินญาเนี่ยหลุดมาแล้วยิงพลาดแบบงงๆนะน่าเสียดายจริงๆนะแต่สุดท้ายครับราฟินญามาแก้ตัวได้ในนาทีที่สามสิบหกนะครับโดยลูกนี้นะครับเป็นเฟมินโลเปสไปตัดบอลได้จากตรงกลางสนามนะครับก่อนที่จะไหลเล่นเร็วให้กับทางราฟินญาราฟินญานี่ก็เลี้ยงบอลขึ้นหน้าไปนะครับแล้วยิงลอดขาชัวเมนี่ผ่านมือกุ๊กตัวเข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยครับทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์ซึ่งลูกนี้ผมต้องชื่นชมเลยว่าราฟินญาและเฟมินโลเปสทำได้ดีจริงๆจากนั้นนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็มีโอกาสอีกหลายครั้งเลยแต่กุ๊กตัวก็เซฟเอาไว้หมดส่วนทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็รอโอกาสสวนนะครับแต่ก็จบไม่ได้เหมือนกันจนเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับกรรมการก็ชูป้ายสามนาทีนะครับแล้วก็นาทีที่สี่สิบเจ็ดวินิซิอุสเนี่ยโชว์โหดนะครับลากมาตั้งแต่ครึ่งสนามครับก่อนจะเลี้ยงหลบนักเตะบาร์ซ่าสามคนเข้ามาทำประตูตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง อันนี้ต้องชื่นชมจริงๆว่าวินิทำได้ดีมากๆนะแต่หลังจากนั้นอีกแค่แป๊บเดียวเลยครับบาร์เซโลนาเนี่ยมาได้ประตูพลิกแซงอีกครั้งในนาทีที่ สี่สิบเก้า จากจังหวะที่เปรดี้เนี่ยแทงทะลุช่องให้กับเลวานตรงกลางโล่งๆเลยนะแล้วเลวานเนี่ยก็วิ่งเข้าไปจิ้มบอลข้ามหัวกุกตัวเข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยครับทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยพลิกกลับมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแต่มันยังไม่จบไงเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมาได้ประตูตีเสมออีกครั้งในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดเอ๊ะ ครึ่งแรกมาเนี่ยแต่เรอัลมาดริดนะครับก็มาได้เตะมุมจังหวะนี้นะครับก่อนที่จะหม่งเข้าไปชนคานนะแต่กาเซียเนี่ยวิ่งเข้าไปตามซ้ำบอลจ่อๆนะครับทำให้บอลค่อยๆเด้งเข้าประตูไปแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหมครับผมให้เวลาสามวิหนึ่ง สอง สามใช่ครับคือเวลาเลยเวลามันแตกมากๆไหนบอกว่าทดสามนาทีไงทำไมมันมาจบนาทีที่ห้าสิบสองแปลกไหมฮะผมก็ว่าแปลกอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันที่หลังแล้วกันนะทีนี้มาต่อในช่วงครึ่งหลังกันครับเรอัลมาดริดเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าจะใช้วินิซิอุสเนี่ยเป็นตัวหัวหอกในการบุกแต่เราก็จะเห็นได้ว่าความอันตรายส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่วินิคนเดียวเลยนะครับเลยทำให้มาดริดเนี่ยได้ครองเกมอยู่ประมาณสิบนาทีแต่พอมาดริดกลับมาบุกแบบปกติมันก็กลายเป็นว่ามาดริดเล่นแบบทื่อๆครับพอไม่ใช่วินิซิอุสมันทื่อไปหมดเลยและนอกจากเล่นทื่อแล้วเนี่ยนักเตะมาดริดเนี่ยก็เล่นแรงด้วยคือเน้นตัดเกมให้มันจบๆกันไปน้องบ่าวโอ้โหพี่แรงเกินบางทีนะครับบาร์ซ่าอยู่ๆก็กลายเป็นฝ่ายคุมเกมต่อซะงั้นครับจากที่โดนแบบโมเมนตัมมันควรเป็นฝั่งมาดริดใช่ปะบาร์ซ่ากลับมาครองเกมเฉยเลยผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบาร์เซโลนาก็มีการถอดตัวออกครับไม่ว่าจะเป็นเลวานเฟมินโลเปสเอาดานิโอโมกับเฟรานตอเรสลงมาเกมมันก็เลยมีมิติมากขึ้นนั่นเองส่วนทางฝั่งมาดริดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับเอาบาเบเด้ออกเอากือแลลงมาซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรมาดริดเลยเนี่ยแล้วเวลาเนี่ยก็ผ่านไปเรื่อยๆเลยครับจนนาทีที่เจ็ดสิบสามบาร์เซโลนาเนี่ยมาได้ประตูที่สามจากราฟินญ่าอีกครั้งหนึ่งครับโดยลูกนี้เนี่ยเป็นการบุกต่อเนื่องของบาร์เซโลนานะโดยเป็นเฟรานตอเรสแหละครับจ่ายออกข้างให้กับดานิโอโมกะว่าจะเล่นชิงกันอะไรแบบนี้มั้งดานิโอโมก็จ่ายคืนมาครับแต่เฟรานตอเรสเนี่ยเขาเหนือไปมากกว่านั้นห้ามบอลแบบเท่ๆครับราฟินญ่าก็เลยวิ่งมาล้มตัวยิงแล้วมันโชคดีตรงที่บอลเนี่ยมันไปฉลับขาเซซิโอเปลี่ยนทางนะครับบอลเลยเข้าประตูไปแบบงงๆครับกุ๊กตัวนี่คือเซ็งเลยกลายเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยพลิกกลับมานำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสองนั่นเองจากนั้นนะครับเรอัลมาดริดก็เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวกันยับๆแล้วครับส่งอาวุธหนักอย่างเอ็มบัปเป้ลงมาเปลี่ยนตัวเพิ่มอีกสามคนจนเข้าสู่ช่วงก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะฮะบาร์เซโลนาเนี่ยดันไปเหลือสิบคนจากจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โหไปโชว์โหดครับทำยามาคุณล้มลงไปนอนกับพื้นเลยแต่เดยองเนี่ยวิ่งมาตัดเกมต่อนะครับดันไปยกเท้าสูงไปหน่อยครับกรรมการก็เลยให้แดงโดยตรงนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนกลายเป็นว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเหลือสิบคนแล้วหลังจากนั้นนะครับกรรมการแม่งชูป้ายทดห้านาทีผมละเหลือเชื่อเลยโอ้โหทดแบบนี้พวกกูโดนจะมั้งนะครับมาดริดนะครับพอเห็นว่าบาร์เซโลนาเหลือสิบคนด้วยแล้วยังทดเวลาตั้งห้านาทีเนี่ยก็รีบโถมบุกเพื่อเอาสกอร์ตีเสมอให้ได้นะครับแต่บาร์เซโลนาเนี่ยก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะก็มีการเล่นถ่วงเวลาไปครองบอลไปมาแบบนี้เนาะแล้วก็ทำได้ดีมากๆจนจบเกมนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็สามารถเฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนั่นเองคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาเดสปัญญาหรือสเปนิชซูเปอร์คัพไปครองเป็นถ้วยแรกของปีนี้นะครับที่สำคัญมันคือการเป็นแชมป์โดยการตบเรอัลมาดริดด้วยก็เลยสำคัญนั่นแหละนะซึ่งเป็นการคว้าแชมป์สองปีติดแล้วนะปีที่แล้วก็ตบมาดริดมาเหมือนกันครับแหมอันนี้ก็คือแบบนะชอบให้ถ้วยเราจริงๆนะพี่ๆเนี่ยเออ ขอบคุณมากครับที่ให้ถ้วยพวกเรา <laughs> ทีนี้เรามาพูดถึงการเล่นในวันนี้กันหน่อยนะฮะพูดตามตรงเลยว่าวันนี้กองหลังของเราเนี่ยเล่นได้ไม่ดีเลยครับโดยเฉพาะเบลเด้กับกุนเด้นะคือโดนเจาะง่ายมากๆแต่วันนี้ก็ต้องชมทางวินีด้วยว่าแบบเล่นดีจริงๆนะทั้งที่แบบก่อนหน้านี้ไม่ยิงมาสิบเก้านัดติดต่อกันแต่วันนี้มึงมาแบบ solo goal กูเลยมึงเก่งเกินนะเออก็ต้องชมนะครับแต่วันนี้มันจะมาผ่านตลอดแบบนี้มันก็เกินไปเหมือนกันนะคู่เซนเตอร์วันนี้ผมก็ว่าเปาบาซี่ฟอร์มตกนะครับส่วนทางเอริกาเซียเนี่ยถือว่าทำได้ดีผมชอบนะแล้ววันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าโจนกาเซียเนี่ยคอยช่วยเราไว้เยอะพอสมควรนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะแพ้อ้ออีกอย่างหนึ่งวันนี้กองหลังของเรอัลมาดริดก็แย่ไม่แพ้กับเราเลยครับเลยทำให้รูปเกมมันออกมาแบบนี้เนาะแต่ที่เหลือก็ถือว่าทำได้โอเคแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเดยองเปรดี้เลวานต่อให้เดยองโดนใบแดงไปผมก็ว่าเดยองทำดีอยู่นะส่วนคนที่ทำได้ยอดเยี่ยมเลยก็คือโจนกาเซียยามาแล้วก็เดอะแบกอย่างราฟินญ่าแม่งโคตรโหดเลยยิงราฟินญ่ากลับมาก็ยิงประตูแล้วก็ยิงใส่มาดริดบ่อยด้วยนะครับต้องชมจริงๆแม้ว่าไอ้ลูกที่สองจะมีดวงด้วยแต่แบบก็ต้องชมเขาอะถ้าเป็นคนอื่นจะยิงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมและอีกเรื่องนึงที่ผมค้างไว้นะครับก็คือเรื่องการทดเวลาของกรรมการนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยป้ายมันทดเวลาว่าสามนาทีแต่จบเกมเนี่ยทดเพิ่มไปอีกนะครับจนกลายเป็นจบนาทีที่ห้าสิบสามอ่ะคือมันเกินไปมากครับคือมากสุดผมคิดว่าน่าจะเกินประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก็น่าจะพอนะแต่พี่เกินมาห้านาทีอ่ะมันเยอะเกินไปไงคือถ้ามีคนบอกว่าเอ้าก็มี cooling break ไงครับคุณก็แบบไม่ได้รู้เรื่องเลยคือไอการ cooling break อ่ะมันพักแป๊บเดียวและมันรวมในการทดเวลาสามนาทีรอบแรกไปแล้วไงไอ cooling break นะฮะหรือเวลายิงประตูแล้วดีใจเนี่ยมันก็ยิงได้แบบไม่เกินนาทีนึงอ่ะมันดีใจไม่เกินนี้หรอกมันไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำเอาจริงๆอ่ะอ่ะตีกลมๆนะถ้าสมมติประตูตีเสมอของวินี้เนี่ยดีใจหนึ่งนาทีแล้วทดเพิ่มหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็อ่าลูกเลวานที่ยิงพลิกแซง สองหนึ่ง เนี่ยไอหนึ่งนาทีก็รวมเป็นสองนาทีที่ดีใจกันนะครับเกมมันต้องจบนาทีที่ห้าสิบไม่ใช่นาทีที่ห้าสิบสองแล้วนาทีห้าสิบสองมันโผล่มาจากไหนอ่ะคือทดกันกว่าจะยิงได้เหรอคือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้จะโฟกัสเรื่องการทดเวลาขนาดนี้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันแอบทดนานเกินอ่ะมันเกินไปมากๆเลยอันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามาดริดโกงนะผมบอกไว้ก่อนนะผมแค่รู้สึกว่าเอ้ยกรรมการนั้นเนี้ยมันแปลกๆเว้ยแค่ตั้งข้อสงสัยนะครับจริงมันอาจจะทดเวลาถูกต้องแล้วก็ได้นะผมก็ไม่รู้หรอกอันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่ทำไมครึ่งหลังผมถามหน่อยก็ทดแบบปกตินี่ก็จบนาทีประมาณเก้าสิบเจ็ดก็เลยมัน หนึ่งถึงสอง นาทีก็แน่นอนมันมีช่วงเวลานิดนึงอะเหลื่อมๆนิดนึงเออก็งงไม่เห็นทดนานเหมือนครึ่งแรกเลยครึ่งแรกมันนานเวอร์เกินอะเออนี่แหละจะไม่ผมคิดได้ไงว่ากรรมการแม่งแบบมีการสั่นกลัวเพราะว่าเรอัลมาดริดออกมากดดันหรือเปล่ายกตัวอย่างง่ายๆครับปีที่แล้วอ่ะแม่งก็ทรงนี้เลยโดนเรอัลมาดริดออกมากดดันกรรมการก็ไม่กล้าเป่าอะไรแบบนี้นี่ยังไม่นับรวมไอ้เรื่องที่แบบว่าการเข้าแรงๆหลายๆจังหวะนะครับอ่ะอย่างกาเลลาสอย่างเงี้ยผมถามหน่อยมันเป็นไปได้ยังไงที่มันเพิ่งมาได้ใบเหลืองนาทีที่แปดสิบสองอ่ะคือมันควรได้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วไหมเออแล้วผมก็ไม่ได้จะบอกว่าที่เรอัลมาดริดไม่ได้ใบเหลืองเนี่ยคือมาดริดโกงนะผมย้ำอีกทีนึงคือผมแค่จะบอกว่ากรรมการเนี่ยเหมือนไม่กล้าให้ใบเหลืองมาดริดอ่ะไออย่างบาร์เซโลนาที่โดนใบเหลืองผมไม่ติดใจ หรือที่เดยองโดนใบแดงไม่ติดใจเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยคือคุณตัดสินได้ถูกต้องจริงๆแต่พอมันเป็นจังหวะอื่นแบบยามาคุณน่วมเลยอ่ะแบบโดนน่วมเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเหล่าบีบี้แดนกลางเย็ดแมมน่ะแม่งแบบอะไรอ่ะคือแบบโอ้โหเข้าแรงหลายจังหวะทำไมกรรมการไม่ให้ใบเหลืองเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยนะอ่ะเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันคือผมแบบไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะเพราะพูดไปเยอะเดี๋ยวก็หาว่าผมแบบเอ็นเอียงเกินไปอีกซึ่งมันก็จริงแหละเพราะผมเป็นแฟนบาร์ซ่านะก็ส่วนพวกคุณอาจเป็นแฟนมาดริดอาจจะคิดต่างก็ได้นะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือการที่เรอัลมาดริดเนี่ยให้เรอัลมาดริดทีวีออกมากดดันกรรมการก่อนแข่งเสมอผมรู้สึกว่าทีมคุณเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มากๆนะเรอัลมาดริดอ่ะผมกล้าพูดว่าเรอัลมาดริดคือทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่ทำไมคุณถึงต้องมาเล่นจิตวิทยาอะไรแบบนี้คือมันไม่แมนอ่ะไอ้เหี้ยมึงสู้กันเป็นแมนดิสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีดิสู้กันแค่ในสนามก็พอทำไมต้องมาทำแบบสงครามทางสื่ออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณรอดูเลยหลังจบเกมนี้นะครับคุณไปรอดูเลยว่าเดี๋ยวเรื่องคดีเนเกล่าก็กลับมาอีกครั้งเพื่ออะไรเพื่อกลบข่าวเรื่องที่ตัวเองแพ้อย่างเงี้ยคือสู้ให้มันสมศักดิ์ศรีดิทีมคุณคือทีมอันดับหนึ่งของโลกอ่ะคือทีมที่ดีที่สุดในโลกอ่ะทำไมถึงแบบเออเล่นแบบนี้เออก็โอเคตามนั้นแหละก็ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับคือมันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะมันไม่ใช่ความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครจะคิดแตกต่างกันก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็นั่นแหละมึงจะมาทำอย่างนี้ทุกปีมันก็น่าเกลียดเกินทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องดีๆกันบ้างนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นอาราโคเนี่ยกลับมาลงเล่นอีกครั้งในฐานะกัปตันของทีมนะและได้เป็นคนถือถ้วยด้วยก็เสริมกำลังใจให้กับอาราโคกันไปนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วก็ขอให้อาราโคเนี่ยกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีไวๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็จะมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชทั้งสองคนนะเดี๋ยวเริ่มกันที่โค้ชทีมผู้ชนะกันก่อนเลยนะครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยภูมิใจมากๆเลยนะในครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นกันได้ยอดเยี่ยมจริงๆเราคุมเกมได้ดีมากๆตลอดทั้งเกมเนี่ยเราเล่นในสไตล์ของเราและแน่นอนว่ามาดริดก็เล่นได้ดีเหมือนกันแหละส่วนช่วงท้ายเกมเนี่ยเราเหลือสิบคนมันไม่ง่ายเลยนะแต่เราก็สู้ไปด้วยกันเป็นทีมเดียวกันเราสามัคคีและมันยอดเยี่ยมมากๆที่เราได้เห็นแบบนั้นจากนั้นนะครับนักข่าวก็จะถามว่าคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของราฟินญาเนาะฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็จะบอกว่าทัศนคติของราฟินญาเนี่ยดีมากๆเลยนะการกลับมาของราฟินญาเนี่ยส่งผลต่อทีมมากๆแม้ว่าจะมีการวืดโอกาสแรกไปแต่เขาก็แก้ตัวในโอกาสที่สองได้และยังเป็นคนยิงประตูแรกเสริมความมั่นใจให้กับทีมอีกด้วยจากนั้นนะครับนักข่าวก็ถามถึงการกลับมาของราโคเนาะการกลับมาลงสนามและคว้าแชมป์เนี่ยมันมีความหมายสำหรับราโคนะผมเองก็ดีใจที่เห็นเขากลับมาเขาก็ดูโอเคดีนะเราก็จะสนับสนุนเขาต่อไปเขาเป็นคนสำคัญของทีมเป็นกัปตันของทีมที่สำคัญมากๆในห้องแต่งตัวและผมดีใจจริงๆที่เขากลับมาได้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในด้านโค้ชของทางฝั่งเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับนักข่าวก็มีการถามว่าเอ้ยที่แพ้ลูกเดียวแบบนี้คิดยังไงอลอนโซเนี่ยก็มีการบอกนะครับว่ามันเจ็บใจนะที่แพ้แต่เกมนี้มันสูสีมากๆมันเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นทั้งสองทีมก็มีช่วงเวลาที่ดีของตัวเองและพวกเราเนี่ยก็เกือบตีเสมอได้นะลูกทีมของผมเนี่ยสู้ตลอดทั้งเกมเลยพวกเขาทำกันได้ดีแล้วมันสูสีมากๆและบาร์เซโลนาเนี่ยโชคดีที่ยิงประตูฉลับนั้นได้วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่วันของเราจริงๆหลังจากนี้เนี่ยเราต้องกลับมาให้เร็วที่สุดนี่เป็นแค่หนึ่งเกมที่ความสำคัญน้อยที่สุดแหม กลายเป็นถ้วยไม่สำคัญซะแล้วล่ะ ต่อต่อต่อเรายังมีแชมป์รายการยากๆรออยู่เราต้องมองไปข้างหน้าเราต้องเรียกสภาพร่างกายนักเตะให้กลับมาให้ซ้อมได้อย่างสมบูรณ์และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์หลังเกมของสองกุนซือในศึกเอลกลาซิโก้นะครับก็ว่ากันไปนะก็เป็นถ้วยเล็กก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับนี่ก็คือเอลกลาซิโก้ครั้งที่หกของฮันซี่ฟลิกแล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าชนะห้าแพ้หนึ่งนะแล้วตอนที่แพ้ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้นะครับว่าแฟนๆพี่ๆชุดขาวเนี่ยเขามาบอกว่าโอ้ยแฟนบาร์ซ่ามาอ้างตัวเจ็บอะไรเฮ้ยทีมไหนเขาก็เจ็บกันทั้งนั้นแหละนี่งั้นวันนี้ผมก็หวังว่าพี่ๆเนี่ยจะไม่อ้างว่าตัวเจ็บนะครับก็รอดูว่าพี่ๆจะคอมเมนต์ว่าแพ้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะอ่ะเขาหยอกเล่นกันพอสมควรแล้วนะครับฟุตบอลก็แบบนี้เนาะทีใครทีมันแค่มันเป็นทีของผมบ่อยมากกว่า <laughs> อย่าไปซีเรียสเลยนะครับเออขนาดแฟนมาดริดยังไม่ซีเรียสเลยใช่ไหมมันถ้วยเล็กอ่ะเขาไม่สนใจอ่ะก็คงเลิกเล่นโซเชียลสักวันสองวันแหละอืม <laughs> หยอกหยอกนะเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงบาร์ซ่าเก่งเปล่า ชนะมาดริดแบบนี้เก่งหรือเปล่านะ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหรือถ้าใครใจดีไปมากกว่านั้นเนี่ยสามารถสมัคร Membership นะครับเริ่มต้นยี่สิบบาทต่อเดือนหรือ donate ผ่าน TipMe ได้เลยนะเริ่มต้นที่ห้าบาทครับห้าบาทสิบบาทก็ donate มาก็ได้ส่วนลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้ description นะครับก็สามารถกด donate ได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่โอเคเลยเป็นไรอะเป็นแชมป์ <laughs> ตบมาดริดมาแล้วโคตร